ชอบค่ายไหนสุด Sony Canon Nikon
พูดได้เลยอะค่ะ
พูดได้เลยไม่มีเขาไม่ว่า Sony ว่าไงอะ โอ้โห เทปที่แล้วนะ ตื่นเต้นมาก ไม่ได้ unboxing นะ มาโชว์เลนส์ให้ดูนะครับ มาพูดพร่ำเพรื่อไปนะ เทปนี้เน้นๆครับ จะมาดูนะครับว่านางแบบของผมเนี่ยน้องอลิสที่มานะฮะ คือจะดูว่าภาพนิ่งที่ถ่ายออกมาเป็นยังไงนะครับ มันเน้นวิดีโอด้วย auto focus การจับตรงจับตาเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าที่ผมพูดไว้พี่ผมโม้ไว้เนี่ยเจ๋งจริงหรือเปล่า โอเค ไปดูดีกว่าไป ก้มหน้าหนึ่งครับผม โอเค หนึ่งสองสามเฮ้ย นี่ล็อกตาเลยนะ เร็วมากจริงสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่ครับ 1.2 นะ วิดีโอที่เห็นตอนแรกคือ A7R Mark IV นะครับ ซึ่งก็ดีทีเดียว
จะเห็นนะครับเวลาที่ผม move เข้าออกเร็วๆเนี่ยด้วย handheld เนี่ยกล้องจะสั่นไหวค่อนข้างมากเลย ต่างกับการใช้ A7S Mark III หรือการใช้ Canon R5 เนี่ยซึ่งมีการสั่นที่ดีกว่าเยอะเลยครับ
ข้างหลังนี่ละลายจริงๆ เสื้อของอะไรนะนางลิส
เอลิเซียค่ะ
ความละเอียด 61 ล้านพิกเซลนะครับ ภาพที่ผมถ่ายส่วนใหญ่นะครับไม่ได้ crop นะครับประมาณนี้เลย เพราะถ้า crop เข้าไปนะครับก็จะได้ภาพอีกแบบหนึ่งเลย ก็เป็นทางเลือกอีกทางได้ครับ
นี่นะฮะก็กลับมาตรงสตูดิโอของผมนะ ลองถ่ายแบบแสงที่มัน complicated นิดนึงนะครับ เป็นไง
I want to know if you want to take it slow. Oh, hop up on my jet and roll to Tokyo.
ก็ต้องบอกนะครับว่าประทับใจการ auto focus มากเลย การจับตาที่เก่งมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่หลุดเลยแม่นยำมากๆเลย แล้วก็เงียบที่สุดด้วย ที่ auto focus เงียบได้แบบนี้นะครับ เพราะว่า Sony ใช้ XD Linear Motor นะครับ ถึง 4 ตัวนะครับ ในการขับเคลื่อนชิ้นเลนส์นะครับ เป็นกลุ่มของเลนส์เนี่ยขึ้นลงขึ้นลงเห็นไหมครับ ดูจากภาพตัวอย่างเห็นไหม auto focus จะเร็วได้เนี่ยตัวนี้ต้องทำงานได้ดีมาก แทบจะไม่หลุดทุกการเคลื่อนไหวเลยครับ จับได้ตลอดเลย แม้แบบของเราเนี่ยจะขยับหรือเคลื่อนไหวเร็วเท่าไหร่ก็ตาม
เหยียบได้เหยียบได้ นี่นะครับถ่ายย้อนแสงแบบว่า ย้อนแสงไปเลยอ่ะไม่มี flare ไม่มีอะไรขึ้นมาเลยครับดูดิคุม flare ได้ดีมากตัวนี้ นี่ผมใช้ A7S Mark 3 นะครับ นี่ Active Mode On นะฮะกับ 50 1.2 นะครับ แล้วก็จะถ่าย 4K 50 frame per second ไว้ slow down ได้นะครับ โอเค
A7S Mark 3 นะครับ ที่มี Active Mode เนี่ยก็ถือว่ากันสั่นได้ดีกว่าจริงๆครับ และผมนะครับยังลองถ่ายเป็น 4K มาให้ดูนะครับ 4K 50 frame per second นะครับ 50 frame per second ก็เอามา slow down ได้ใน post ก็ใช้ footage ที่ smooth แบบนี้เลยครับ
Twerk that shit. Twerk that shit.
All my friends trap. We bought.
สมกับเป็นเลนส์ตัวแรกจริงๆที่ผมรู้สึกว่าคุณภาพของ auto focus นะครับความเร็วของเลนส์นะครับ 1.2 นี่นะบวกกับน้ำหนักที่ดีนะครับเป็นเลนส์ที่เกือบสมบูรณ์แบบอันหนึงเลยที่ถ่ายได้ทั้งภาพและก็วิดีโอที่คุณภาพแบบมืออาชีพสุดๆโดยที่เราไม่ต้องห่วงว่าการถ่ายวิดีโอแล้วจะมีเสียง auto focus แลบเข้าไปนะครับหรือการหลุดโฟกัสอย่างเงี้ยแทบไม่เกิดขึ้นเลยกับเลนส์ตัวนี้ซึ่งถือว่าเป็นเลนส์ที่ใช้แล้วฟินมากๆเลยทำให้เราไม่ต้องมาสนใจเรื่องอื่นๆสนใจแต่องค์ประกอบภาพแล้วก็การถ่ายรูปได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ
I've been waiting too long, and it shouldn't take a week. Put on your favorite dress, I see you got dancing feet. Party on a Sunday, drugs just a sleeper. Living for the moment, put it all on your visa. Mona Lisa Bonet, Patron in the OJ. Drink till you KO, any are you okay? Good taste in music, many fresh and cold play. Plus you like to work out, no Xannies or no cocaine. When Steve was chasing Laura, baby, all I want is you. When Brock was chasing Nurse Joy, all I want is you. When Theo wanted Justine, all I want is you. When Helga wanted Arnold, baby, all I want is you. But they don't listen. They can't make you feel the same way that I do. They can't love you all the same ways that I do. When the time is right, then you should make a move. Hope it ain't taboo. Hope it ain't taboo. 'Cause we're two apart right now. I need your heart right now. I feel the sparks right now. I need it all right now. We should just start right now.
นี่แหละครับ เป็นไงบ้าง เห็นไหมเฮ้ยโอ้โหอลิสมานี่เลย ตรงนี้เลยครับ 50 1.2 รู้จักไหม
อืมไม่รู้จักค่ะ
ชอบค่ายไหนสุด Sony Canon Nikon อ่ะ
พูดได้เลยอะค่ะ
พูดได้เลยไม่มีเขาไม่ว่า
ชอบ Canon ค่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เพราะว่าภาพเคลียร์กว่าใสกว่า
sony ว่าไงอ่ะ
แต่ว่า Sony ก็สวยนะคะ Sony ก็จะเหมาะกับการแบบว่าถ่ายวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแสงเขาจะสวยกว่า แต่ถ้าเป็น Canon แล้วว่าผิวของ Canon อะผู้หญิงสมัยนี้ชอบอะไรขาวๆใช่ไหมคะก็เลย
เฮ้ย
มันดีคนละแบบค่ะ
สำหรับ Sony คุณว่าไง น้องอลิสเขาบอกแล้วว่า
แต่เพื่อนใช้ Sony เยอะนะคะ
<laughs> มาปิดหน้าพัวนี่เลนส์ 1.2 นะ ปกติเลนส์ 1.2 มันไม่เก่งอย่างนี้นะ มันไม่เร็วอย่างนี้นะ
ไข่สับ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 ไข่อย่าลืมสับไข่ด้วยนะคะ
ชอบ Sony ค่ะ ดีที่สุดเลย
50 1.2 ทำไมมันดีอย่างนี้วะ 50 1.2 โฟกัสมันดียังไงวะ 50 1.2 เป็นเลนส์ที่ดีจริงๆนะ
โอ้ยไม่ซื้อก็ได้วะไปซื้อ Canon ดีกว่า